สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ หกสิบเอ็ด ครับ กับ Iron Man Mark ที่ เก้า ครับผม ตัวนี้ Tony Stark ไม่ได้ตั้ง code name ให้นะครับ Official แต่แฟนๆ ตั้งฉายาให้ว่า Air Dancer ใครยังไม่ได้จัดตัวนี้นะครับผมสามารถไปจัดได้เลยนะครับ ของมีในสต็อกพร้อมส่งนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่ที่กำลังจะออกมานะ ไป pre-order กันได้เลยนะครับ กับ Mark ที่ สิบ นะ Iron Man นะครับ แล้วก็ Mark ที่ สิบเก้า นะครับ อีกหนึ่งตัวนะที่กำลังจะมา แล้วก็มีสเกลหนึ่งต่อ ห้า ครับ กับ Mark ที่ ห้าสิบ นะ ใครชอบสเกลใหญ่ ๆ นะครับผมนะ เริ่มทยอยออกมาแล้วเหมือนกันนะ สั่งได้ pre-order ได้นะครับ ทั้ง สอง ช่องทางเหมือนเดิมเลยครับ ที่ bbkidult ตัวแทนจำหน่าย ZD Toys ของประเทศไทย แล้วก็ ZD Toys Thailand นะครับของเรานะ ไปสั่งกันที่เพจได้เลยนะครับ บน Facebook นะครับกล่องมาสีแดงครับผม Mark ที่ เก้า นะครับ แดงตัดทองคลาสสิก Iron Man นี่เลย ไอ เอ็กซ์ ด้านหลังก็รายละเอียดเหมือนเดิมครับนะ part เพอร์ท่า pose แล้วก็ภาษาอังกฤษรายละเอียดอยู่ตรงนี้ Iron Man สาม นี่เลย Iron Legend Team เปิดมาเจอกับ Mark ที่ เก้า อยู่ด้านบน แล้วก็ part เสริมครับ มีมือมาให้เปลี่ยน สาม คู่เหมือนเดิมครับ หนึ่ง คู่มีรูให้ใส่ไฟ ฐาน Iron Man สาม แล้วก็ไฟเอฟเฟกต์สี่ชิ้นนะ part ปกติไม่มีอะไรพิเศษ ออกจากกล่องมาแล้วครับผมกับ Air Dancer นี่เลย Mark ที่ เก้า ครับก็มีชื่อย่ออย่างหนึ่งนะ เต็ม ๆ เลย Fully Loaded Advanced Flight Prototype ก็อารมณ์แปลว่าเหมือน Mark ที่ เก้า ตัวเนี้ยมันจุเต็มไปด้วยอุปกรณ์การบินอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ดูคร่าวๆตอนเนี้ยมันก็เหมือนงานย้อมเลยเนาะแดงทองแล้วก็ตัวรูปร่างอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปหาเทียบอีกทีหนึ่งนะ คล้ายๆกับ Mark ที่ สี่ เลย ไอตัวบ่าตัวปีกเนี่ย อืม สเกลหนึ่งต่อ สิบ เหมือนเดิมครับ ความสูง สิบแปดเซนติเมตรวัสดุพลาสติก เอ บี เอส Action Figure นะครับ ฟึบใกล้ๆก็คลาสสิกเนาะแดงตัดทอง Iron Man นะ จะดูเหมือนตรงแขนมันแบบบึกๆ กล้าม bicep หนาๆแล้วก็จะมีตรงขาที่มันจะแปลกๆ ประหลาดประหลาดกับตัวอื่นหน่อยนะ มีเหมือนตัวท่อพ่น เออ นี่แหละที่เป็นเหมือน Flight Advance นะครับ จุดขยับครับมาหน้านะครับ หัวก้มเงยได้นิดนึงนะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ พ้นโอ้พ้นบ่าพอดีเลยตัวนี้อึฟกระโยกออกมานะ แขนกลางซื้อซื้อประมาณนี้ฟืฟปีกข้างหลังเปิดได้ เย่อ่ะ ซึฟนี่ แล้วก็แขนหมุน ดูซิแน่นอยู่ โอเค ข้อศอกงอ ฟึบมือหมุนเปลี่ยนเล่นได้ชึบลำตัวยืดได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวา ก้มได้นิดนึง เอนหลังได้นิดนึง อืม ขายืดออกมาปึ๊บ ตรงนี้โล่งๆเลย น่าจะกางได้เยอะอยู่ตัวนี้ อ่า นะ เกือบร้อยแปดสิบนะ เตะหน้าเตะหลัง น่าจะได้เยอะเลยแหละตัวนี้ นี่ เย้ โอเค สวยๆ ครับ เข่าสองจอย งอ ปึ๊บ ตึ๊ด ตึ๊ด อ่ะ นั่งโซฟาได้ไหม น่าจะได้นะครับ แล้วก็เท้าบิดได้นิดนึงนะ superhero landing ก็น่าจะได้ด้วยนะตัวนี้ ซุบซุบซุบอิชอิชปุชปุชคราวนี้มาดูกันว่า Mark เก้ามันเหมือนกับ Mark อะไรบ้างนะครับ ลำตัวกับหัวเนี่ยเหมือนนะ Mark ที่สี่ นี่เลยหน้าอกเห็นไหมแล้วก็บ่าตรงนี้แขนเขินใกล้เคียงกันเลยหน้าทงหน้าท้องนะครับ ตัว helmet อ่ะจะต่างกันนิดนึงที่ด้านหลังนะแล้วก็ปีกด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็นะเข้าใจได้ Mark สี่เพิ่งออกมาเพิ่งเสร็จ Mark เจ็ดนี่แปด เก้านะโทนี่ก็ยังคิดอะไรไม่ค่อยออก <laughs> แต่จะเปลี่ยนช่วงขาที่ไม่เหมือนนะขาจะไปเป็นต้นแบบให้กับ Mark ที่สิบเจ็ด Heartbreaker นั่นเองครับ Mark เก้าคือแบบขานะ นี่ไง เป๊ะเลยนี่คือขาเดียวกันนะตั้งแต่ต้นขาน่องนี่ด้านหลังนะครับ แค่ทำสีต่างกันนิดนึงนะผสมมาสองตัวครับ Mark เก้านี่เลยแยกออกไปอีกสองชุด ใส่ในตู้ Hall of Armor ครับ สีแดงสีทองอย่างนี้คุ้นตากันอยู่แล้วอยู่ในตู้คอสีเทาสีเงินแบบนี้นะก็แน่นอนสวยงามครับอยู่ในตู้ Hall of Armor ใครยังไม่ได้จัดครับกับ Iron Man Mark ที่ เก้า ก็สามารถไปจัดกันได้นะครับ ของมีในสต็อกพร้อมส่งครับที่ bbkidult แล้วก็ ZD Toys Thailand นะครับ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไป ไปละ Peace.